สวัสดีครับมาพบกับช่องนุตีทีเฮดนะครับนุตีชแนลโอเควันนี้เราจะมาเล่น,มนลไมโอกดมาหนึ่งคนกดเล่นคนเดียวร <c oughs> ูนนี้ผมใช้จะเป็นรูนแลมเพลสปิริตอเด็กก้นคอนะ <c oughs> จะเน้นยิงหนักๆหน่อยช่วงเด็ดเกม my beauty need sleep. Forget about work. I'm going to enjoy my vacation. Ooh. <contamins> <Bursd blood. informations> <oysters> Can you help me put on some sunblock? been <Beijing Zortunity Carbonika> defeated. <alleviate revenir> An ally has been defeated. Retreat! Enemy double kill. Hey you, can we get some barbecue going? Log of I'm Yeah, we ตั้งใจฟาร์มตั้งใจเล่นสักพักหนึ่งผมจะไม่ค่อยพูดนะครับเพราะเกมย่อ,อไปผมจะรีบฟาร์มไ้วก่อน เราอย่าไปตามเกมเขามากนะครับเราต้องฟาร์มไปเรื่อยครับอย่างน้อยก็ช่วยอะไรได้นิดนึง เพื่อนมามังกรก่อนมันพลาดแล้วนะเนี่ยเอินคือตัวใหม่ไงตัวใหม่ออมาหัดเล่นด้วยนะซื้อมาเมื่อกี้เขาบอกตายแล้วทำไมผมดูหน่งงๆแล้วก็ย,วยิงยิงไปเรื่อยๆนะ ลองมาด้วยรอขาดมันมันจะมาล,ล้วงเรา Cool side. Your team has destroyed a tower. Enemy missing in dragon lane.

โดนแล้วะชเนียอ้าวมาับหน่อยมับหน่อยับหน่อยับหน่อยเรื่อเรอรับรอิงได้อ้าวตัวฟรีนะครับตัวฟรีน่าจะหลุดหรือเปล่า กดมาไอดีคอนหนึ่งดาวครับไอดีหลักส่วนไอดีรองนี่16ดาวตกลงไอดีหลักหรือไอดีรองกันแน่ที่จะเล่น Battlefield or poolside. Protect the tower. It. Let me get the bomb. Keep an eye on the tower. Your tower has been destroyed. I need my beauty sleep. ตัวใหม่นี้มันคืออะไรแคลลี่เหมือนจะลิมเลยอ่ะ hey, เกมนี้ผมถึงของรองเท้ากันสานามนะมาเพราะไม่ได้กิ้งยิงไวนะ้อยผมเอามากันตัวเองด้วยกันซีซีแนละ้เอามาโป๊กกิ้งโป๊กยิงไปเรื่อยๆครับอย่าไปอะไรมากเกมเราตามอยู่ เพื่อนขึ้นบ้านมาจบกันจบได้นะเนี่ยรู้สึกเหมือนหมึกนี่น่าจะเป็นไอ้นี่นะเป็นผู้หญิงเล่นนะโอเคเรียบร้อยจบเลยทีปล่มไ้มโอเค ต้องรีบเก็บไอดีหลักแล้วล่ะไม่ไหวเล่นไอดีลองเยอะเกิน